สวัสดีครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 5 นะครับ กรกฎาคมครับปี 2568 นะครับเวลาครับเที่ยง 10 นาทีนะครับโดยประมาณครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ก็ผมช่างปื้นลพบุรีนะครับ ก็มาอีกหนึ่งคันนะครับสไลด์มาจาก รังสิตนะ สไลด์มาจากแถวแถว มอรังสิตนะครับนะออกมาจากอู่เบนซ์นะครับที่นั่นก็รถเพิ่งมาถึงนะครับตอนนี้เขากำลังจะถ่ายรูปนะบนรถสไลด์แล้วก็รถลงนะครับ ตรงนี้แหละ นะก็เดี๋ยวดูตามกันไปครับ FC ขับได้นะถอยลงมาเลยครับ เดี๋ยวลูกชายไปขับให้ฮะ ได้ครับ ก็ไทเกอร์เดี๋ยวขับรถได้ขับได้ลูกเดี๋ยวไทเกอร์ไปขับลงมานะครับ ก็ ดูตามกันไปนะครับคันนี้นะที่ลูกค้าโทรมาแจ้งเมื่อวานนะครับ นะว่าเกี่ยวกับ อาการ ESP โชว์นะครับแล้วก็เข้าไปที่อู่แห่งหนึ่งนะแถวรังสิต จอดมาประมาณสัก2 อาทิตย์กว่าเกือบ3 อาทิตย์นะครับแจ้งทั้งอู่แจ้งว่าแบตเตอรี่มีปัญหานะครับหรือยังไงเนี่ยขอเปลี่ยน นะแล้วก็ ลูกค้าก็เข้าไปรับรถนะฮะ ทั้งอู่แจ้งว่ารถมันขับไม่ได้แล้วนะครับ ไดไม่ชาร์จหรือยังไงเนี่ยฮะลูกค้าก็จะขับออกเขาบอกว่าถ้าออกไปต้องสไลด์นะลูกค้าเลย คุยกับทีมช่างนะที่นั่นนะเขาก็ไม่ได้ให้รายละเอียดที่ชัดเจนนะครับอันนี้ตามคำบอกเล่านะของเจ้าของรถที่โทรคุยกัน2 ครั้งนะครับ นะก็พบว่า เข้าไปเรื่อง ESP นะแต่ตอนขับออกไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูครับว่า ปัญหามันเกิดจากอะไรครับที่ อู่ที่นั่นนะไม่สามารถจะตรวจสอบได้นะครับปัญหาไฟ ESP โชว์นะครับตอนนี้กลายเป็นปัญหาอื่นไปด้วยนะรูปแบตเตอรี่โชว์นะครับ นะไดไม่ชาร์จนะครับความหมายนะก็เดี๋ยวดูตามกันไปนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะ สวิตได้ใช้เวลามากน้อยขนาดไหนแต่ให้ลูกค้านำรถมาลูกค้าก็ ยินดีนำรถมานะฮะโดยรับการแนะนำจากเพื่อนนะครับ ว่ามีอู่ที่ลพบุรีนะครับช่างปื๊ดนะลพบุรีนะครับ ก็เลยให้สไลด์มาเลยครับตัดสินใจเร็วมากนะครับแล้วก็ มาจากรังสิตเลยนะครับตามที่ท่านเห็นนะครับ EP นี้เป็น EP 1นะครับรถขับได้ครับ นะไทเกอร์กำลังถอยลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่า ปัญหามันเบื้องต้นครับเกิดจากอะไรนะ ส่วนเจ้าของรถน่าจะมาที่หลังนะหรือยังไงเนี่ยครับเห็นเขาบอกจะมาดูอู่ด้วยนะ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับนะก็เดี๋ยว ดูตามกันไปนะ FC นะคันนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเป็นเครื่อง V6 เหรอครับ นะ น่าจะเป็น 2.5 นะครับเป็นเครื่อง 272 หรือเปล่าครับนะไม่มั่นใจ นะเสียงเครื่องเงียบดีนะครับนะ เนี่ยครับ แล้วติดป้ายให้หน่อย ติดป้ายให้นิดนึง นะก็เดี๋ยวรถสไลด์คงกลับเลยมั้งครับเดี๋ยวผมไปคุยรถสไลด์นิดนึง นะไม่รู้ว่าลูกค้าเขาจะมาหรือเปล่านะก็ แต่เครื่องเข้าช่องไปแล้วนะฮะเข้าช่องไปแล้ว นะ ก็ น่าจะกลับเลยนะครับนะรถสไลด์กลับเลยนะ เขาคงส่งงานนะครับนะถ่ายรูปเพื่อส่งงานนะครับกลับแล้ว ถอยเข้ามานะครับถอยเข้ามาอยู่ นะอันนี้เราไม่รู้นะว่า คืออะไรนะครับ อ๋อจอดชิดข้างนะ ก็เดี๋ยวรู้กันไปครับคันนี้ฮะเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ดูสิครับว่ารถมาถึงปุ๊บเนี่ยฮะมีไฟอะไรโชว์เอ่ย เดี๋ยวขอชมรอบแรกหน่อยนะ ว่ามีไฟอะไรโชว์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ ขึ้น engine ใช่ไหมครับไทเกอร์ อันนี้นะนี่นะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะลวนนะครับวัดรอบเครื่องแล้วเต้นไปเต้นมานะครับตอนนี้เครื่องติดยนต์ติดอยู่นะ ระบบไฟลวนเลยครับ นะขึ้นรูปแบตเตอรี่ครับเนี่ยฮะตามที่เห็นเลยนะครับ ก็เจ้าของรถมาไหมครับพี่ อ๋อตรงข้างหลังนะป่าเลยพี่ครับผมครับอ๋อเจ้าของมาด้วยนะเดี๋ยวเจ้าของคงมานะครับ นี่ครับอาการเป็นแบบนี้น้ำมันเกือบครึ่งถังนะครับ เลขไมล์กิโลที่เท่าไหร่ครับเตอร์700,000เหรอ
70,000
74,732 กิโลเมตรนะครับนะเลขกิโลที่มาถึงอู่ วัดรอบไม่ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ไฟขึ้นทั้งหมดนะครับเนี่ยทั้งน้ำทั้งเข็มขัดนิรภัย ABS SRS เครื่องหมายจอดรถสีแดงนะครับแบตเตอรี่ เครื่องหมายจอดสีเหลือง engine เบรกมือ
ตามไม่ติดด้วย
สตาร์ทไม่ติดด้วยแล้วเมื่อกี้ติด เดี๋ยวก็คงจะติดมั้งเป็นจังหวะหรือเปล่า
เงินมันมีปัญหาอยู่ไง
มีปัญหาเรื่อง ESP นะลองเปิดให้ ESP โชว์นิดนึงแป๊บนึงก่อน ให้ FC ดูไปด้วยกันก่อนว่าขึ้น ESP เมื่อกี้นะขึ้นอะไรเนี่ยฮะ ESP โค้ดนี้นะครับที่ขึ้นนะลูกค้าขับเข้าไปนะ แล้วก็จะขับออกก็ไม่ได้แล้วครับรัน นะมีปัญหาเรื่องระบบตอนนี้ถึงว่าอู่นู้นไม่ยอมปล่อยรถออกนะ ว่าออกมาต้องสไลด์แน่อ๋อความหมายเป็นแบบนี้เองนะตามนี้เลยครับเดี๋ยวเจ้าของมานะครับเจ้าของรถ ก็เป็นคันนี้นะแต่ก็เปิดเครื่องนิดนึงลูก ชมหน้าเครื่องนิดนึงนะว่าหน้าเครื่อง ยนต์อะไรเอ่ย V6 หน้าตาแบบไหนเอ่ยเดี๋ยวเปิด ก็เดี๋ยวเจ้าของคงมาด้วยนะ
272แล้ว
272นะตัวนี้เองนะ ตัวนี้อยู่ใน212ด้วยนะโอ้โห ขี้หนูครับ นี่ครับขี้หนูโชว์ตัวนะ น่าจะจอดนานหรือเปล่า นะมีปัญหาเรื่องจอดนานหรือเปล่า นะครับ ก็เดี๋ยวดูตามมันไปนะครับ นะ ก็ เดี๋ยวเราโยกมาดูคันนี้นิดนึง1 2 3 4นะ อัดเอ้ย1 2 3นะ W123 เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วไม่ติดเลยใช่ไหมครับ พอล้างเครื่องแล้วเครื่องไม่ติดเลยครับ นะ เดี๋ยวก็ดำเนินการ จันจ่ายใส่ดีป่ะ จันจ่ายใส่โอเคไหม พอกัน แป๊บไปขวดน้ำมันมา เบนซินมาล่อดิว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันหรือไฟ
แต่เสียงว่าติ๊กยังทำอยู่
เป็นเขต7 ทำติ๊กทำอยู่ใช่ไหม ลองใส่กองนี่ป่ะลองใส่ไม่เรียบร้อยก่อน
ผมว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ซึ่งแปลกนะ
รถมันต้องมันจะต้องสตาร์ท
เปิดซิมีน้ำเข้าป่ะ มีน้ำเข้าอะไรเข้าป่ะอันนี้แห้งไหม
แห้ง
ฝากะลาแห้งนะ คอยล่ะ คอยจุดระเบิดก็ไม่มีอะไรนะ เนี่ยเปียกป่ะเนี่ย
ไม่เปียก
ปลั๊ก นะล้างเครื่องเราก็นั่นเลยครับเดี๋ยวลองรอนิดนึง อ่ะ ให้ไทเกอร์ลองสตาร์ทดูไฟโดดหรือเปล่าไม่รู้ พอไฟไม่โดดเกอร์ ไฟไม่โดดลองดูปลั๊กโอเทียนนี่ เอาครีมมาดึง
เมื่อกี้ถอดคอยออกมา
ถอดคอยไหนตัวไหน
ถอดกระจายออกมาเลย
ถอนจ่ายมาแล้วเป็นไงข้างใน
ก็แห้งไม่เปียก
ไม่เปียกใช่ไหม น้ำเข้าที่เรือนจานจ่ายเปล่า เนี่ยถอดปลั๊กโอเทียนมาดูดิว่าไฟโดดไหม นะครับ นะโอเคครับเดี๋ยวไทเกอร์ดูไปก่อนเนาะ นะน่าจะไม่มีอะไรครับคันนี้เมื่อกี้ยังติดอยู่เลยครับตอนขับมา พอฉีดน้ำเข้าไปนะมีปัญหาเลยนะ ล้างเครื่อง ต้องครีมดึงคนในไม่งั้นจะขาดใน
แล้วก็ยังไม่ถึง
ต้องหมุนซ้ายหมุนขวานะ ก็เป็นคันนู้นนะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe นะครับ211นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งใน EP 2แล้วกันนะครับ นะว่ารถมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับน่าจะเยอะนะฮะดูแล้วระบบไฟแน่นอน นะไฟโชว์เต็มหน้าปัดเลยครับ นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหัวแชร์โต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงนี้ก่อนครับ พอดีเดี๋ยวต้องคุยรถสไลด์ด้วยนะเจ้าของด้วย นะคันนี้ครับ นะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ